ไทยทีวีสีช่อง สาม บริษัทศิรดาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด เมืองไทยประกันชีวิต ไมโล ทรี อิน วัน อีซูซุ เกรด สนับสนุนโดยโครงการเมืองไทยวัยเก่าเอ็กซ์ตร้าโดยเมืองไทยประกันชีวิต เจลหอมปรับอากาศติดรถยนต์เกรดเซนเซชั่นส์ค่ะ
มาแล้วสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกมซ่าสนุกสุขภาพดีกันทุกครอบครัวกับเกมสุขศึกซ่า แม่ โอ้โหสุดยอดมากครับ
เต็มที่เลยค่ะเต็มที่
มาแล้ว
โดปกติก็เยอะอยู่แล้ววันนี้ทำไมมันเยอะเป็นพิเศษคะเนี่ย
โอ้โหนอกจากผมจะเป็นพิธีกรวัยรุ่นหน้าตาน่ารักสดใสแล้วครับอีกหนึ่งอาชีพที่ผมเป็นครับผมเป็นนายแบบครับคุณหมอครับ
ค่ะ นายแบบหรือนางแบบคะโด่ง
โอ้โห ความสูงเป็นยังไงบ้างครับหมอครับ
ความสูงก็พอไหวอยู่นะคะ
อ๋อแต่เรื่องความสูงนี้ไม่ค่อยอยากรู้เท่าไหร่ครับอยากรู้เรื่องหน้าตาครับคุณหมอ
ค่ะ หน้าตาเนี่ยหมอพูดไปแล้วเดี๋ยวโด่งจะเสียใจ
โอ้
เอางี้ดีกว่าค่ะเราให้น้องๆมาพูดความจริงกับคุณโด่งกันดีกว่า
ครอบครัวแรกนะครับครอบครัวปินทวิรุธนะครับน้องไทยกับคุณแม่รัตนะครับ
สุข
สุข
ศึก
ศึก
ซ่า
เย้ แล้วก็ครอบครัวสุขภาพดีครอบครัวที่สองนะครับครอบครัวมานะประเสริฐศักดิ์น้องติวเตอร์และคุณแม่กุ้งครับ สวัสดีด้วยนะครับ
สวัสดีนะคะโตขึ้นอยากเป็นอะไรกันบ้างเอ่ย
ผมอยากเป็นดาราครับ
โอ้
โอ้ น้องไทยล่ะคะ
น้อง ติวเตอร์อยากเป็นดาราครับ
อยากเป็นดาราเหมือนกัน
อยากเป็นดาราเหมือนกันแล้วทำยังไงครับเราถึงจะได้เป็นดาราอย่างที่เราคิดไว้ครับ
เออ
ต้องทำตัวให้สูง
อ๋อต้องทำตัวให้สูง
อืมแล้วคุณ
แล้วติวเตอร์ล่ะครับต้องทำไงถึงจะได้เป็นดาราครับ
ทำให้เราแข็งแรง
โอ้สุขภาพแข็งแรง
คุณแม่ซีเรียสกับเรื่องความสูงของน้องไหมคะซีเรียสอยู่
ซีเรียสอยู่
ค่ะต้องก่อน
ปีนี้ติวเตอร์อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณแม่ครับ
ห้าขวบห้าเดือนค่ะ
ห้า
ห้าขวบแล้วครับโอ้ยยังมีเวลาโตอีกเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่
น้องไทยกี่ขวบนะครับ
หกขวบ
หกขวบแล้วว่าแต่ผู้หญิงจะสูงเร็วนะคุณหมอนะ
หกขวบห้าเดือนอยากจะก่อน
ใช่ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะคะความสูงก็เป็นเรื่องที่ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งตัวน้องเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะกังวลอยู่
ครับ อืม
วันนี้เรามีทุกคำตอบว่าทำยังไงถึงจะสูงนะคะ
ครับผม
ขอเชิญพบกับคุณหมอโอนายแพทย์วรสมโนสิทธิศักดิ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมค่ะ
ว้าวนี่คุณหมอหรือศิลปินนักแสดงนักร้องเกาหลีครับคุณหมอครับ
โด่งหนักใจเลยไหมคะวันนี้เจอ
เป็นทั้งหมด
โอ้ปกติ
คุณหมอไป
โด่งศิระไม่ค่อยจะยอมใครนะครับวันนี้ผมขอยอมให้หมอแล้วกันนะครับ
โอเค ได้ครับวันนี้ก็ขอส่งน้องโด่งวันนี้ผมขอนับหน้าที่เป็นพิธีกรแทนแล้วกันนะครับ
คำถามที่คาใจเมื่อสักครู่อะค่ะเชิญถามคุณหมอผู้เชี่ยวชาญได้เลยนะคะ
กรณีที่คุณพ่อคุณแม่ไม่สูงอะค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าอยากจะให้น้องสูงน้องเขาจะมีสิทธิ์สูงได้ไหมคะ
กรรมพันธุ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราจะ
ค่ะ
เขาจะคำนวณจากการเอาส่วนสูงของคุณพ่อคุณแม่มาบวกกันแล้วก็หารสองนะครับแล้วก็ บวกลบด้วย หกจุดห้า ถ้าผู้ชายบวกหกจุดห้า
อือฮึ
ถ้าผู้หญิงลบ หกจุดห้า นะครับแต่ว่าสิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้สำคัญมากนะครับถ้าน้องเอ่อเขาเรียกว่ามีสิ่งแวดล้อมที่ดี
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งดียังไงเดี๋ยวเราจะติดตามกันนะครับว่าจะทำยังไงดีว่าเอ่อให้น้องสูงขึ้นได้มีสิทธิ์สูงขึ้นได้กว่า
อืม ค่ะ
พ่อแม่แน่นอนครับ
ค่ะก็คือกรรมพันธุ์ส่วนหนึ่งแล้วก็สิ่งแวดล้อมส่วนหนึ่งนั่นเอง
แน่นอนครับ
นะคะแล้วทางฝั่งคุณแม่ล่ะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเกิดว่าสมมติน้องเตเตอร์เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะอยากให้เขาสูงเนี่ยควรเร่งให้เขาสูงตอนไหนนะคะ
ครับ
แล้วว่าทำ
ครับ
อืม
ตอนนี้ได้เลยไหมคะ
เริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่
ครับผมจริงๆเอ่อเริ่มได้เลยครับ
อืม
แต่ว่าเด็กผู้ชายจะสูงที่ประมาณ
อืม
สิบถึงสิบหก ปี
สิบอ๋อ
เด็กผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสาม ขวบ
อ๋อก็คือผู้หญิงเนี่ยสูงก่อนแต่หยุดเร็วกว่า
นะครับ ใช่ครับผม
เรามาทีหลังแต่เดี๋ยวมาแรงค่ะ
นี
นี่
แล้วแล้วสาเหตุไหมคะที่ทำให้ลูกเตี้ยลงค่ะ
<laughs> นะครับ ครับ
หรือว่าไม่สูงขึ้นอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะ
อืม เออมีอะไรที่ต้องเลี่ยง
โอ้โหนอนดึกครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
เขาเรียก growth hormone เป็นฮอร์โมนแห่งความเจริญเติบโตเนี่ยนะครับเขาจะหลั่งที่ประมาณหนึ่งทุ่ม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปจนถึงประมาณตีห้าเพราะฉะนั้นเนี่ยื
อ ม
ถ้าใครนอนดึก
ค่ะ
เกินสี่ทุ่มปุ๊บเนี่ยอาจจะเตี้ยลงนะครับ
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ที่เขาบอกว่าเด็กอ้วนเนี่ยกับเด็กผอมเนี่ยเด็กอ้วนจะมีโอกาสที่สูงน้อยกว่าเด็กผอมนี่
ได้
ถูกต้องครับ
จริงหรือเปล่าครับ
อืม
โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงนะครับถ้าเกิดว่าเด็กผู้หญิงอ้วนเนี่ยจะทำให้ประจำเดือนมาเร็วแล้วก็อาจจะหยุดสูงได้เร็วอันนี้เป็นความจริงเลยเราก็เลย
อ๋อ
แนะนำว่าส่วนใหญ่แล้วเราให้ทานดื่มนมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราดื่มนมที่เป็นนมที่ไขมันต่ำนิดนึงเพื่อไม่ให้อ้วน
ครับผม
อืมค่ะ
เกินไป
ถ้าเกิดเราอยากจะเป็นดาราต้องทำยังไงคะ
อ๋อคุณหมอครับแนะนำน้องเลยครับต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้โห
เอ่ออันนี้เราอาจจะต้องให้สูงแล้วก็แข็ง
มียา
อ่า
แรงก่อนนะครับแล้วก็เอาจิตใจที่ดีแล้วก็เรื่องหน้าตามาเป็นรอง
คุณหมอครับ ถ้าผมอยากโตต้องทำยังไงครับ
อยากโตต้องทำยังไงอยากตัวโตโต
อยากโตต้องทำยังไงใช่ไหมครับ เอ่อต้อง ต้องนอนเร็วนะครับ
อืมค่ะ
ตื่นเช้านะครับแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ดื่มนมนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือออกกำลังกายนะครับผมทำได้ไหมครับ
ค่ะ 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 ได้ครับ
โตขึ้นมาก็จะได้เป็นดาราทั้งคู่เลย
โอ้
โอ้โห
นะครับ
อ่ะตอนนี้เรารู้เคล็ดลับดีๆนะครับของคุณหมอไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามีเกมสนุกๆมาให้เล่นแน่นอนครับกับเกมสุขศึกซ่า
ค่ะ
สนับสนุนโดย ไมโล ทรี อิน วัน นูเทลล่า
มันมากครับสามสี่ขึ้นหน้า มีขึ้นหน้าด้วย คุณแม่จัดเต็มเจ็ด โอ้จานครับมันมากครับขึ้นหน้า มีขึ้นหน้าด้วย แม่จัดเต็มโอ้โหโห อู้แม่ครับทวิตครับแม่
คุณโดงคุณโดงสงบสติอารมณ์นิดนึงเลย
มันมากครับหัวใจเรียกร้องครับนี่ที่เปิดเพลงมาอู้มันมันมันสะใจอีหลีครับนะครับแล้วนี้ครับอาจารย์สอนเต้นของพี่โด่งเองนะครับเดี๋ยวขอปรบมือต้อนรับนะครับครูสมชายอยู่สบายครูม
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ง
เอ
สวัสดีครับ
เอ และในวันนี้ครูมงก็จะมาร่วมสนุกกับเกมแรกของเราค่ะ
ครับผมเกมสุขศึกซ่าวันนี้เดี๋ยวครูจัดเต็มเลยนะครับ
แน่นอนแน่นอน
การเต้นแอโรบิกเนี่ยจริงๆแล้วมันดีกับความสูงไหมคะ
ครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยก็ได้สุขภาพเพิ่มการเผาผลาญอันนี้ดีกับทุกคนนะครับสำหรับเด็กเนี่ยนะครับถ้าแอโรบิกแต่ว่าต้องมีการยืด
อ่าฮะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
เนี่ยอันนี้จะมีเขาเรียกว่ามีความสำคัญแล้วก็สามารถที่จะทำให้เด็กเนี่ยอาจจะมีการสูงที่พัฒนาขึ้นไปได้
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เกมแรกครับตื่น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 เกมดวลแดนซ์กันเลย
มันมันมัน
กติกาในเกมนี้ คุณลูกจะต้องเต้นท่าบริหารร่างกายเพิ่มความสูง ตามครูสอนเต้นแอโรบิก โดยคุณหมอโอจะเป็นผู้ให้คะแนนลีลาท่าทางของคุณลูกๆ ใครเต้นได้ถูกต้องคุณหมอมีคะแนนให้ค่ะ
เริ่มเลยครับคุณครูครับ
เอาเลยครับอ่า warm ครับถ้า warm ครับตามตามคุณครูครับหนึ่งยืดเส้นครับอ่า
โอ้ท่าวอร์ม คุณแม่คุณแม่ทำด้วยก็ได้นะครับเราวอร์มไปด้วยกันโอ
เอาไปแล้วคุณแม่ทำด้วยนะครับ เอาไปอีกทีหนึ่งครับอีกทีหนึ่งครับ
้ อ่าติวเตอร์เก่งมากไทยเก่งมาก
ยืดครับยืดเส้นครับยืดเส้นครับยืดเส้นเอายืดขานิดนึง
อ้าวยืดขาแล้วน้องไทยโอเค
อ่ายืดขานิดนึงอ่า
สลับข้างครับ
อ่าได้ยังครับพร้อมยังครับ
พร้อมไหมครับได้คะแนนด้วยนะครับ
พร้อมยังครับ ขยับขาขยับแข้งครับเห็นดูนะครับดูครูนะครับดูครูนะครับ
อ่า
안녕하 세요 สวัสดีค่ะ
ไปวัด
อายองอาเซโย
อ่า
หนึ่งสองสอง
อ้าวเต้นแล้ว
เต็มที่เลยค่ะ
สาม สี่ขึ้นหนึ่ง
สอง
สอง
เฮ้ย
สาม
เฮ้ย
สี่
เฮ้ย
ห้า
เอา
เฮ้ย
เอา
หก
เอา
เฮ้ย
เจ็ด
เออเออเออโอ้โอ้
แปด หนึ่ง สอง
อ่ะ สาม
สาม
สี่สองที่โอ้เอาเอา
สี่ หก
เจ็ด
สาม
เออ
สี่ ห้า
เฮ้ย
หก เจ็ด
ไทยดูจังหวะด้วยไทยดูจังหวะด้วย
แปดสอง
เอาสองครั้งแล้วสองครั้ง
สองนะ
เอาจังหวะด้วย
สองครั้งครับน้องไทยสู้เขา
ฮะ ไทยสู้เขา
สองครั้ง
สองครั้งสองครั้งไทยสู้เขา
ติวเตอร์สู้เขาติวเตอร์สองครั้งติวเตอร์จ็อกกิ้งแล้วน้องไทยแล้วจ็อกกิ้งจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง
สองครั้งสองครั้งเอาจ็อกกิ้งจ็อกกิ้ง จ็อกกิ้ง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ห้า หก เจ็ดวิ
ทวิตแล้วติวเตอร์แล้ว
เอา twist twist
สอง
เอ้าเอ้า
สาม
เอาเยี่ยม แรงอีกแรงอีกไทยแรงอีก แรงอีกแรงอีก
สู้เขาไทยติวทวิตแล้วน้องไทยเร็วหนึ่งเอ้า
twist แล้วแรงอีกแรงอีก
สอง
ติวเตอร์เปลี่ยนท่า
สู้เขา
สาม
เออ
ห้า
สู้เขาสู้เขา
เจ็ด แปดเรียบร้อยครับ
อ้าว
โอ๊ย
โอ้โห ครับเหนื่อยมากจริงๆครับ ไม่เหมาะกับคนอายุเกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปครับหมอครับ
เพราะว่าพิธีกรเหนื่อยกว่าน้องอีก
ถูกต้องครับแม่เหนื่อยไหมครับข้างหลังโอ้คุณแม่ยังขอแคบๆเลยนะ เออ
เราให้เราให้คนที่ไม่เหนื่อยคือคุณหมอโอมาวิจารณ์ลีลาของน้องๆดีกว่าค่ะ
ครับ ครับเอาเลยครับคุณหมอครับ
น้องทายเนี่ย จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำท่าได้
อือฮึ
ค่อนข้างถูกนะครับเพราะว่าน้องทายเนี่ยจะพยายามกระโดดเพื่อให้
ค่ะ
ยืดตัวนะครับ
กระโดดยืดตัว
แล้วก็ส่วนน้องติวเตอร์เนี่ยจังหวะเป๊ะ
ค่ะ
จังหวะเป๊ะน้องทายเนี่ยพยายามยืดแต่ว่าน้องติวเตอร์เนี่ยจังหวะเป๊ะมากนะครับแล้วเต้นสวยโอกาสที่จะเป็นดาราเนี่ยมี
เป๊ะเลย อือฮึ สูง
แววสูงนะครับสิ่งที่อยากจะได้
มาแล้วมาแล้ว
อือฮึ
จากการออกกำลังกายคือการพยายามยืดตัวนะครับพยายามยืดตัวให้กระดูกสันหลังหรือว่าข้อต่อต่างๆเขาได้ยืดนะ
อืม ค่ะ
อยากพักยังครับ
ยัง
ยังหูอยากเต้นต่อเต้นต่อ น้องทายอยากพักหรือยังคะ
อยากเต้นต่อ
อยากเต้นต่อ
น้อง น้องน้องผิงอยากพักแล้วค่ะ
คุณหญิงอยากพักแล้ว
ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆครับสำหรับครูมงมดเอ็กซ์นะครับนี่
สำหรับกีฬาเนี่ยนะคะนอกจากแอโรบิกแล้วเนี่ยมันมีกีฬาอะไรอีกที่เพิ่มความสูงได้ดีคะ
เอ่อง่ายๆเลยกีฬาที่ใช้การยืดตัวนะครับว่ายน้ำนะครับเล่นบาสนะครับแต่ว่าที่ประหยัดแล้วก็ที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องลงทุนเลยมากคือกระโดดเชือกแต่ต้องกระโดดให้ถูกต้อง
ค่ะ อืม อืม
นะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับผลคะแนนนะครับออกมาแล้วนะครับสำหรับเกมดวลแดนซ์นะครับตอนนี้คุณหมอครับตัดสินมาแล้วครับว่าระหว่างทั้งสองทีมครับน้องติวเตอร์นะครับกับน้องทรายนะครับเสมอกันไปที่สี่ต่อสี่คะแนนครับ โอ้สุดยอดติวเตอร์มาสุดยอดทรายเสมอกันไปเกมที่สองพร้อมจะเล่นกันหรือยังครับ ช่วงหน้ามาพบกันต่อครับในเกม
สุขศึกซ่า